สรุปว่าที่เมากร่างแล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้านแล้วก็สั่งชาวบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีตามที่เรานำเสนอไปนะครับอ้างตัวเองว่าเป็นอะไรฮะนายพลนะครับยศพลตรี แล้วในประโยคคำพูดเนี่ยมันคือการขู่ฆ่าชัดเจนเลยนะครับบอกว่าถ้าเห็นหน้าอีกถ้ามาอีกตายตายคุณผู้ชมครับ แบบนี้คุณผู้ชมว่าอันตรายไหมมันยิ่งกว่าความกร่างหรือไม่นะครับสั่งให้คนในร้านนะครับรู้จักไม่รู้จักกันจะต้องเคารพ ตัวเองนะครับแล้วแบบนี้ควรที่จะรับราชการทหารเนี่ย ต่อไปอีกหรือไม่นะครับสรุปก็คือเป็นทหารจริงๆนะฮะแต่ไม่ถึงขนาดเป็นนายพลนะ ไม่ถึงขนาดเป็นพลตรีแต่ดูทรงถ้าเก็บไว้แบบนี้สักวันได้เป็นพลตรีแน่ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะล่าสุดกองทัพภาคที่1ได้ออกมายืนยันนะครับว่านายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นทหารจริงนะฮะเป็นสัญญาบัตรยศพันเอกตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำมณฑลทหารบกที่18นะครับที่18เป็นทหารจริงพันเอกเดี๋ยวสักวันได้เป็นพลตรีแน่นอนนะครับ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากเห็นบอกว่าอายุ50กว่าปีแล้วนะครับมันจะดัดได้ไหมแล้วเมาแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้ คำแถลงของศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่1ใช้คำว่ามีพฤติกรรมวาจาไม่สุภาพข่มขู่กับผู้ที่มาใช้บริการ สาเหตุเกิดจากความไม่เข้าใจกันจนมีปากเสียงไม่สุภาพข่มขู่ มันขู่ฆ่าเลยนะครับมันจะเอากันถึงตายเลยนะครับ คืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขา ไม่ยุ่งด้วยนั่นเอง คือประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ยคือเวลามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพอมันยังไม่เกิดความสูญเสียขึ้นก็ จะบอกว่ามันก็แค่ความเมานะมันเป็นแค่การข่มขู่นะครับคือถ้าวันนั้นอีกฝั่งหนึ่งฟิวขาดซัดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เละ นะครับคนเหมือนกันนะครับ ในร้านอาหารน่ะ นะในร้านอาหารมันก็คนเหมือนกันหมดนะไปนั่งกินข้าวไปร้านอาหารโอ้โหยังจะเอายศเอาตำแหน่งหลงกับอำนาจบาดใหญ่เหล่านี้ติดตัวไปด้วยนะครับมันไม่มีใครกลัวใครนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยแต่ก็โชคดีนะฮะที่อีกฝั่งหนึ่งแม้ว่าเขาจะไปกันเยอะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะนำไปสู่ความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายซะมากกว่านะแต่กองทัพภาคที่1นี่สินะ ควรที่จะเด็ดขาดกว่านี้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับ ต้นสังกัดยอมรับว่าเจ้าตัวใช้อารมณ์เกินกว่าเหตุในการพูดจากับนักท่องเที่ยวแต่ไม่ได้มีเจตนาข่มขู่หรือจะทำร้าย เขาก็ต้องอ้างแบบนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าว่า คือถ้าเขาบอกว่าเขามีเจตนาข่มขู่หรือว่าทำร้ายมันเป็นเรื่องข้อกฎหมายเขาต้องถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาหนักไงแต่ถ้าเราดูจาก คำพูดคำจาผมว่าเขามีเจตนา มันดูเดือดมากนะครับมันอาฆาตแค้นมากนะครับ นะบอกว่าไม่มีเจตนา ที่จะมีปากเสียงกับคู่กรณีทำไปเพราะความเมาอ้างเมาเลยนะฮะนี่เป็นระดับพันเอกนะ หลังเกิดเหตุได้โทรศัพท์พูดคุยขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นและจะขอพบกันอย่างเป็นทางการที่สถานีตำรวจหรือสถานที่ใดตามที่คู่กรณีสะดวกเพื่อที่จะขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป นะเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเรื่องวิวาทส่วนบุคคลไม่เหมาะสมขัดต่อการดำรงตนเป็นทหารที่ดีหน่วยงานต้นสังกัดได้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วและจะพิจารณาลงโทษตามวินัยตามระเบียบ พร้อมติดตามคดีเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้เสียหายตามข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ นะตั้งกรรมการสอบนะครับไม่รู้จะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่าคือการพูดถึงเรื่องเจตนามันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับเพราะว่าเวลาตำรวจเขาจะดำเนินคดีเขาจะดูเจตนา นะถ้าถามทางฝั่งของคนทำเนี่ยเขาก็ต้องพูดอย่างนี้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีเจตนาเขาเมาเพื่อที่จะให้เขารอดคดีไงคุณผู้ชมนึกออกไหมครับแต่ถ้าเราดูจากคลิปดูจาก เบื้องลึกดูจากคำคือมันไม่ได้พูด หลุดปากมาคำเดียวไงมันพูดเป็นประโยคพูดซ้ำๆอยู่นั่นแหละพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมาซ้ำแล้วซ้ำอีกพูดคือจะเอาให้ได้เลยแล้วต้องมีคนจับแยกนะครับ เหมือนกับว่ามีชายหนุ่มที่มากับลุงคนนั้นเนี่ยนะครับพาเดินออกไปไม่งั้นก็ไม่เลิกพูด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่หลุดปากไงมันพูดต่อเนื่องมันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดเจตนานะว่าขู่อาฆาตจะเอาถึงชีวิตอย่างชัดเจนนี่คือมุมมองผมนะครับส่วนมุมมองของคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลสินค้าชุมชนแล้วก็ทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับอันนี้คือหมูแดดเดียวทอด ชุดละ250 บาทหมูแดดเดียวทอดนะครับขายมา 2-3 ปีคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะครับว่าอร่อยขนาดไหนขายได้ทุกวันจนเป็นที่ยอมรับนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเมืองน่านส่วนอันนี้ครับเป็นเนื้อแดดเดียวทอดชุดละ295 บาทนะครับเลือกเนื้อสันในอย่างดีเท่านั้นนะครับที่จะเอามาทำให้กับคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคุณผู้ชมครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกับทางทีมงานแล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับอร่อยมากครับอันนี้เป็นสูตรจากเมืองปัวจังหวัดน่านทั้งหมูทั้งเนื้อทอดแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาไปอุ่นรับประทานได้เลยเลือกของอย่างดีวันนี้ที่เอามาโปรโมทกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่า แม่ดีใจครับของชุมชนตอนนี้ขายมาต่อเนื่อง 2-3 ปีคุณผู้ชมลองนึกดูนะครับเราขายออกไปคนก็ชมเข้ามาว่าอร่อยว่าชอบอย่างนั้นอย่างนี้ดีใจครับถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีทางขายได้มาระดับ 2-3 ปียาวนานแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสีมันจะเข้มๆหน่อยเห็นไหมฮะหมักตามสูตรของคนน่านนะครับคนน่านนี่ทำกับข้าวอร่อยนะเป็นเนื้อแดดเดียวทอดสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวครับชุดละ 295 สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นหมูก็นี่ครับ นะ อันนี้สูตรเมืองน่านของแท้เลยนะครับชาวบ้านชุมชนของจังหวัดน่านเป็นคนทำเลยนะครับเนี่ยฮะหมูจะ250นี่ฮะคุณผู้ชมครับ สั่งซื้อเข้ามานะรายละเอียดก็สอบถามได้นะครับ แน่นอนครับมันเป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับสนับสนุนของท้องถิ่นที่ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกสำหรับคนไทยอาหารการกินนะครับและก็ช่วยทีมข่าวจ้างงานนะโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับของทุกอย่างที่เอามาขายล้วนแต่ได้รับผลตอบรับอย่างสูงเลยนะครับทั้งคุณภาพไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอยากช่วยผมอย่างเดียวนึกออกไหมครับมันเป็นของที่ดีรสชาติดีสนับสนุนชุมชนนี่หมูนะหมูสีมันจะจางๆกว่าทำสดใหม่เสมอครับคุณผู้ชมสั่งมาเราค่อยทำนะครับทำแล้วก็ผลักออกไปส่งออกไปได้กินของใหม่แน่นอนโอ้โหดูเนื้อสิสูตรเมืองน่านนะต้องลองครับต้องลองถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะขายมาได้ยังไงคุณผู้ชมครับ 2-3 ปีผมลูกชายผมยังชอบทานเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้เป็นหมูกับเนื้อนะครับหมูกับเนื้ออ่ะมาต่อกันที่นี่ครับ ไส้กรอกอีสาน นี่ฮะไส้กรอกอีสาน นี่สูตรยุคลเลยนะครับอันนี้คิดค้นกันขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมเนี่ยมากยิ่งขึ้นหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับไส้กรอกเนี่ยจะชุดละ199 บาทเห็นไหมฮะเนี่ยนับดูมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ8 9 10 ลูกอะไรแบบนี้นะครับ นะแต่ยังดิบอยู่นะ ยังดิบอยู่อันนี้คุณผู้ชมเอาไปทอดก็ได้เอาไปย่างก็ได้เอาไปอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะนี่ฮะอันนี้สูตรยุคลเลยนะครับ นะผมทำข่าวแล้วก็คิดค้นสูตรกับข้าวอีกต่างหากนะครับไส้กรอกอีสานอันนี้ก็เป็นสินค้าน้องใหม่นะครับเพิ่งทำมาได้สักประมาณ2 เดือนนะครับก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีชุดละ199 บาทเท่านั้นเป็นไส้กรอกหมูนะครับเปรี้ยวกำลังดีอ่ะเวลาส่งไปถึงคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีน้ำออกหน่อยนะครับตอนฟรีซเนี่ยเราก็ฟรีซอย่างดีนะฮะเห็นไหมซีลอย่างดีแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็รีบส่งให้คุณผู้ชมพอไปถึงคุณผู้ชมมันอาจจะคลายน้ำหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับสามารถทานได้ตามปกติชุดละ199เท่านั้นนะครับลองดูครับผมทำข่าวซีเรียสจริงจังขนาดไหนเนี่ยนะครับของที่ผมจะเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมเอามา ขายคุณผู้ชมมาว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมก็คิดเอาเองละกันว่าผมจะต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสขนาดไหนและที่สำคัญสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวนะครับเพราะว่าทำข่าวมีนักข่าวมีช่างภาพมีตากล้องมันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะครับมันเป็นโลกของความเป็นจริงนะครับนี่ฮะนี่อันนี้ไส้กรอกนะไส้กรอกอีสานนะครับ199อ้าวปิดท้ายสนใจหมูแผ่นครับหมูแผ่นจากชุมชนที่ นครปฐมครับชุดละ 99 บาทเท่านั้นอันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยอร่อยมากครับกรอบแน่นอนทำสดใหม่แน่นอนคุณผู้ชมครับเนี่ย ไปหมดเลยฮะช่วยเหลือชุมชนไม่ได้เฉพาะที่จังหวัดน่านบ้านเกิดผมนะครับบางครั้งผมไปทำข่าวไปรู้จักกับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆและเห็นว่ามีของดีมีคุณภาพผมก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านชุดละ 99 เท่านั้นนะครับหมูแผ่นนะหมูแผ่นกรอบมากนะครับเคี้ยวไปเนี่ยจะกินกับข้าวจะกินเป็นกับแก้มจะทานเล่นเนี่ยได้หมดนะครับและย้ำว่าของทุกอย่างที่เอามาขายนั้นมีคุณภาพแน่นอนนะครับสนับสนุนชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนไทยช่วยไทยครับ ชุดละ 99 หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า Facebook จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อพูดคุยกับทางทีมงานในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยุคลวิเศษสังก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่ช่วยกันสนับสนุนของดีมีคุณภาพที่ผมจัดสรรคัดสรรเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมขอบพระคุณแทนชาวบ้านขอบพระคุณแทนทีมข่าวขอบพระคุณแทนตัวเองอย่างสูงเลยครับคุณผู้ชมครับ